ตอนที่แปด วัยรุ่นวัยใส ตั้งครรภ์เมื่อไม่พร้อม
นี่ฟ้าใส ทำไมจู่ๆวันนี้เธอถึงนัดออกมาเจอกันที่สวนสาธารณะกระทันหันแบบนี้ล่ะ เห็นว่าวันอาทิตย์เนี้ยจะต้องแยกย้ายกันทำรายงานส่งจานแล้วไม่ใช่หรอ นี่เราก็ใกล้จะสอบขึ้นม ห้ากันแล้วด้วย
พอดีฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอน่ะปื๊ด แล้วก็มีอะไรจะให้ดูน่ะ ขอหยิบออกจากกระเป๋าก่อนนะ นี่ ดูนี่สิ
นี่มันที่ตรวจครรภ์นี่ อย่าบอกนะว่าเธอท้องอ่ะ นี่เราไม่พร้อมกันทั้งคู่เลยนะ แย่แล้วแหละ
แล้วเราจะทำยังไงกันดี นี่ฉันก็ไม่กล้าบอกพ่อกับแม่เลยนะ ถ้าบอกไปต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ อีกอย่างที่บ้านฉันเองก็ไม่พร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายนะ
เฮ้อ แย่แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
แต่ว่าวันก่อนน่ะ ฉันได้ไปร่วมกิจกรรมทำความสะอาดหมู่บ้าน ได้ยินลุงผู้ใหญ่บอกชาวบ้านว่า หากมีปัญหาเรื่องสุขภาพ สิทธิสปสชบัตรทอง สามสิบบาท ให้ติดต่อ หนึ่งสามสามศูนย์ งั้นเราลองติดต่อดูไหม
เฮ้ย ก็ดีนะ เผื่อเราจะมีทางออกอ่ะ การตั้งท้องก็เกี่ยวกับสุขภาพเหมือนกัน
หนึ่งสามสามศูนย์ สวัสดีเจ้าค่ะ จากปัญหาของคุณปื๊ดและคุณฟ้าใสที่ตั้งครรภ์ในวัยเรียนและยังไม่พร้อม ปัญหานี้ยังมีทางออกค่ะ เพราะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรามีสิทธิ์สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำหรับวัยรุ่น อายุ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปี ทุกสิทธิ์การรักษาเพื่อปรึกษาการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม หรือการคุมกำเนิดได้ ความรักในวัยเรียนต้องรู้จักป้องกันด้วยถุงยางอนามัย แต่ถ้าพลาดพลั้ง เจ้าหน้าที่จะแนะนำทางออก รวมถึงการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อเป็นตัวเลือกว่าจะตั้งครรภ์ต่อ หรือจะยุติการตั้งครรภ์ได้เจ้าค่ะ
ใช่แล้วเจ้าค่ะ นอกจากนี้ยังใช้สิทธิ์คุมกำเนิดกึ่งถาวร ฝังยาคุม หรือใส่ห่วงอนามัย หลังยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมได้ ในวัยรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนน้องผู้ชายก็ไปตรวจคัดกรองความเสี่ยงเรื่องเหล้าบุหรี่ สารเสพติดได้ มีบริการสายด่วนเลิกบุหรี่ให้ด้วย ทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไปรับบริการได้ที่หน่วยบริการประจำตัวตามสิทธิ์ เช่นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือคลินิก หากมีข้อสงสัย สอบถามเพิ่มเติมที่ หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้าค่ะ
อย่างนี้ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย อย่างน้อยก็มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสิทธิ์บัตรทอง สามสิบบาท คอยให้คำแนะนำ
สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนี่ดีจริงๆนะ งั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามที่หน่วยบริการกันอีกทีเนาะ
สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิของคนไทยทุกคน สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง